ทักทายหน่อยสวัสดีครับ
มืดแถวะ
มืดเหรอ
มืด
หนุนน้ำไปเปิดไฟตรงนั้น กินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้กินพร้อมหน้าพร้อมตา
อ้าวตามมาด้วยเหรอ
มีอะไรมั่งไก่ ไก่ทอดไก่ย่าง
บรรยายครับบรรยาย
กินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้
อืม นี่หมูกรอบ
หมูกรอบ ส้มตำ ตับทอด
อืม
อ่ะกินเลย
อืม
น้ำจิ้มเธอ
วันนี้ส้มตำจุใจ
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล มี
อืม อืม
ที่ไหน
คนช้านมันใส่ถุงไว้อยู่อ่ะ
อืม เค็มเผ็ด
จะเอาบ้างเหรอ
ไม่เอาไม่เอาละอันนี้หวานตัดกัน
หวานไปเหรอส้มตำ
หวานนั่นน่ะ
เอาได้
ส้มตำครกทะเลนะครับ
อืม
ใหญ่มาก
กินกับตับ ตับทอด
ใหญ่มากน้ำปรุงลำบาก
แต่อร่อยนะ คงที่
อืม
บ้านนี้เขาเน้นกับฮะไม่เน้นข้าว ฮะ ไม่มีที่ใส่
อืมเอาไปเลย
วางเลย
แต่ไม่ได้แท้หรอก
หนูถึงไหมเนี่ยไอ
ทั้งมือ
หมูกรอบอะ
นะ
มาถุงถึงไหม
ถึง
อืม
หมูกรอบ
ที่อากงเลือกให้กินข้าวที่บ้านนี้
มันกรอบขนาดนั้น
จะไม่กินนึกแล้วว่าจะเจอ
มาทำอะไรกิน
ก็ของเดิมกับพวกนี้มีเยอะแยะครับ
จะใส่
อาม่าเขาไป หาหมอ
เมื่อวานเขาบอกแล้ว
ไก่รวนหมดยังเมื่อวาน
ยัง ลงหม้อไปแล้วมั้ง
เห็นมาแช่ในตู้เย็นอีกไก่
เขาหลายตัวกว่าเรา
ผมมาสามตัว
ของเราอีกตัวหนึ่งไงตู้เย็น
ยังมีอีกเหรอ
ตัวนึง ไม่กินไก่
อืมเลือกกินไม่ถูก
อืม นี่นะไก่
ใจเย็น เนี่ยเริ่มหมูกรอบเนี่ย
กัดโชว์กัดโชว์
ต้องกิน
นวดทำตั้งหลายชั่วโมง
ต้องกินกับส้มตำ
กิน15 นาทีหมด
อืม ต้องอบมันต้องหมักต้องล้างโน่นนี่นั่นไอ้นี่อีก ทอดไอ้นี่ไอ้นี่ อบก่อนแล้วค่อยมาทอด
ปีกไก่
ตำอีก
อ๋อ
ไก่อบอร่อย
ไก่อบ
อร่อยนะ
มันฉ่ำใช่ไหม
อืม นุ่ม
ดูสีก็รู้ว่าทำ
ดีกว่าทอดเนาะ
ดีกว่า
อืมคนละอย่าง
หนูว่าดีกว่า
หอมไปคนละอย่าง
อันนี้มันจะคล้ายๆย่าง
อืม
คล้ายๆย่างแต่ไม่สุก
ไม่แห้งมันสุกแต่มันไม่แห้งใช่ไหม
เปล่าเหมือนกับถ้าย่างสีแบบเนี้ยมันจะไม่สุก
อืมมันจะออกไอ้นี่หน่อย ข้างในเป็นเลือดอยู่
แต่ถ้าอบอะมันความร้อนมันเข้าถึงเนื้อไง โอ้โห ร้อนวูบลงไปท้องสบายมาก
เฮ้ยเอาตับไว้ให้บูตะอันนึงนะ
ได้
เออ บูตะต้องกินมันไปนอนเฝ้านางบอกว่าบูตะ แม่มี
ตับชิ้นหนึ่งหมูกรอบบ้างอะไรบ้าง
หมูกรอบแล้วก็มีไก่อบมีตับทอดกึ๋นทอดเอาให้บูตะคนเดียวนะเลียปากแผบเลย กูละขำ พูดปุ๊บเลียปากเลย
อืม
เหมือนมันฟังเรารู้เรื่องอ่ะ
อืมส้มตำ คู่กับหมูกรอบ
นอนเฝ้าในครัว เอาอันนั้นน่ะมาให้มัน สารมัน
เนี่ยเกลียหมูกรอบไว้ให้มัน
ไก่รวน
อร่อยถูกใจป่ะ
เดี๋ยวก็ดูไก่อีกเพียบ
เปล่าไว้
เออครับ
อ่าน้ำหนูอะลูกโอ้โหดูดไปหมดแล้วล่ะ
รู้สึกเหมือนจะอิ่มแล้วอ่ะ
หืม กินอะไรมา
ไม่กินเลย
แล้วทำไมถึงจะอิ่มเร็วแท้
โอ้ กินไปเรื่อยแหละกินได้อีก รีบยัดไปหน่อย
หิวเลย ก็ไม่หาอะไรรองท้องก่อน
เบิ่ง
ตำเยอะไปจะกินหมดไหมเนี่ย
อร่อยกินหมด
หมดอยู่แล้วแหละ
ที่อันเบลเลอร์นั่น
ลูก ลูกกว่ามันมีอันเดิมด้วย
แล้วมันที่ช่วยพี่หน่อย
แล้วก็
ระวัง
ลูกหนึ่ง
นี่โทรศัพท์เลิกอัดแล้วยัง
อ่า
ยัง
บันทึกไว้ตลอดเงี้ยเหรอ
ใช่ไหม ไม่เดี๋ยวก่อน เราได้8 นาที
ได้แล้ว
อืม6 นาทีกินไปเถอะ
โหทิ้งไปแล้ว
อันนั้นเอาไว้นะ
ใส่เพลงอีก 2 นาที
อย่าไปเผลอกินให้ตะนะ
ใส่เพลงอีก2 นาที ครบแปดเลย ลืมผักด้วย
เออกินผักไปเลย
กึ๋นทอดของปีละ
กรอบ
มันคืออะไร
เอามันมายังไงวะ ตอนปูอยู่
ฝั่งนี้ให้หมา
สงสารมันให้มันกินเรากินเยอะแล้ว
ขอผักนิดนึง
อืม ผักโคตรหวาน
ใช่เหรอเติมน้ำตาลได้ไหมเนี่ย
ตอนแรกว่าจะขายของไม่ใช่เหรอ ไม่มีคนเหรอ
น้อยมาก
หืม
ดูแววแล้วไม่ ก็เลยทำเรื่องย้ายถังแทน น้ำมันครึ่งถังตักกับตาย
แล้วเราถังมันอย่างไร บ้านเราอะ
ใต้บันได
เอ้า
ใช่
ที่เราใช้อยู่
แล้วปั๊มน้ำเราไม่ใช้อ่ะ
พังนานแล้ว
มันพังไปนานแล้วไอ้นี่
ทำไม
เอาไปขายแล้วไง
ยังอยู่
อ้าวอยู่อ่ะ อ้าวแล้วที่
เอาแต่ได้กง
เอาไปขายคืออะไร
มากงของตัว
ลุงก็เอามา
มันได้ตัวเท่าไหร่วะ
110
หืม
110
มอเตอร์มันอะดี ถังมันรั่ว
มาละไม่ไหวจริง
ฮะ
มอเตอร์ มอเตอร์ของปั๊มอะมันไม่เสียเข้าใจไหม ถ้าช่างมันเป็นอะมันไปแกะมอเตอร์แล้วไปขายมอเตอร์ขายตวงหลายตังค์
เราทำไม่เป็นอ่ะ
อืม
มันก็เป็นขยะอยู่ดีอ่ะ
ยังไม่ได้ชิมไก่
รอบหน้ามาว่าจะเคลียร์ที่บ้านครับลุงบอกให้เคลียร์
ว่าไหน
มันตลาด
ตรงไหนวะ ข้างล่าง
ข้างล่างหมดเลยอะขยะเขาบอกขายก็ขายไป
ขายอะไรบ้างล่ะ
ไม่รู้
นี่ไง
ใครเขามาเอาปีกมาไป
<laughs> ก็กินไม่อันนั้นอะแบ่ง
เนาะ
แม่ชอบกินปีกไม่ได้ชอบอย่าง
ฟินฟิน
อ่ะปิดได้แล้วลูก
เออแล้วตอนนี้ปิดไง